มาแล้วจ้าเด็กๆ อ่ะ พี่ได้ตั๋วมาแล้ว3ใบเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาคนละใบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเซลฟี่กันหน่อย ถ่ายรูปได้เยอะยัง
ก็เยอะพอประมาณอยู่
โอเค เดี๋ยวเอากล้องพี่ก็ได้เนาะ มา เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ เซลฟี่กันก่อนเนาะ ก่อนเข้าไป อ่ะ มองกล้องนะคะ 1 2 1 2 1 2โอเค ไป เข้าไปข้างในดีกว่า ไป สวัสดีค่ะ พี่ฝ้ายนะคะ
นิดาค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะพามาดูปราสาทเมืองต่ำนะคะ ที่ตั้งอยู่จังหวัดบุรีรัมย์และตรงนี้คืออำเภอประโคนชัยนะคะ ไปเชิญชมด้านในเลยค่ะ
ไปค่ะ
มาค่ะ เราจะไปตรงไหนก่อนดี หิวน้ำไหมแต่ว่าอากาศวันนี้ดีเนาะอากาศ
อุโมงค์ตรงนี้สวยจังเลยนะคะ
อากาศดีอากาศดีค่อยๆเดิน ว้าวถึงแล้ว โอเค เช็คข้อมูลเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อ๋อพี่พาพัฒน์อยู่ด้านในไปเดี๋ยวเราเข้าไปแกรอคงรออยู่ข้างในแล้วแหละไปพี่พาพัฒน์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฝ้าย
ค่ะ ค่ะ อันนี้น้องนิดานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จัก
อันนี้น้องเมย์ค่ะ มานานหรือยังคะพี่
มาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวน้องแพทนี่น้องแพทเป็น
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ยุว ลูกเทศสมัยก่อนเลยนะเนี่ย
อื ม ค่ะ
เนี่ยเป็นบัวแปดกลีบเนาะแต่ตอนนี้กลีบเขาอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็
อืม
แปดกลีบนี่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทั้งแปดทิศ
อืมค่ะ
นะคะอ่ะเราอธิษฐานขอพรแล้วก็ระลึกถึงองค์พระศิวะเพราะปราสาทที่เนี่ยสร้างเพื่อถวายพระศิวะอธิษฐานขอพรเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นถือว่าเป็นระเบียงแก้วด้านนอกเนาะ
ชั้นนอกเนาะ
ตอนนี้เราเข้ามานี่คือตรงนี้เขาเรียกว่า
อืม
ระเบียงโต๊ะ
ค่ะ ระเบียงคดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปปางประธานเป็นไงโอเคไหม
โอเคมากเลยค่ะพี่
สวยไหม
มาก็ประทับใจตั้งแต่แรกทางเข้าเลย แล้วก็จุดหลายๆจุดเนาะ
เดี๋ยวพาไปจุดที่สวยที่สุด
ไป จะเที่ยงแล้ว เราจะได้กินข้าว
สีของไข่มันจะขึ้นเป็นสีน้ำตาลไงเราก็เอาพอกันประมาณแบบที่ว่าอย่าให้มันถึงสีน้ำตาล เอาให้มันดูดีๆสวยๆก้นกระทะทำแบบนี้ขูดอย่าให้มันติด นะ จริงๆแล้วก็ต้องคนแบบนี้ให้ไข่มันเช็ดตัวเร็วโอเค คนไปเรื่อยๆใช่
มันจะเกาะตัวกันเนาะ
ปรุงรสด้วยน้ำตาล
เอาเสียงครกให้ดังๆหน่อยเสียงครกให้ดังๆ
กิน <laughs> อันนี้ส้มตำฝีมือพี่ฝ้ายนะคะ
อันนี้ผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรฝีมือเมย์แล้วก็
นิดาค่ะ มาชิมกันด้วยกันเลยนะคะ
แซ่บๆ
นอกจากมีสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงามแล้ว ที่นี่ยังมีฐานการเรียนรู้ที่เราได้เรียนรู้จากชุมชน การสานกังหันลมจากไม้ไผ่ โดยคุณตาเป็นปราชญ์ชุมชนที่ได้สอนการเรียนรู้การสานไม้ไผ่ให้เราได้เรียนรู้ วันนี้พี่โกจะให้พวกหนูทำอะไรดีคะวันนี้
ให้มาทำขนมครก
การเรียนรู้การทำขนมครกโบราณชาวโคกเมือง ซึ่งขนมครกมีความอร่อยหวานมันหอมไม่เหมือนใครเลยค่ะ
3 2 1
ขนมครก สูตรโบราณนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ลองดูว่าจะเป็นยังไง
รอให้มันสุกแล้วก็ค่อย
ฐานข้าวจี่ภูเขาไฟที่เราได้ลงมือทำทั้งได้ปั้น ได้ปิ้ง ได้ชิม อร่อยมากเลยค่ะ ฐานทอผ้าไหมลายผักกูด โดยมีพี่สตรีในชุมชนได้ให้เราได้ลงมือทอผ้าไหม แถมยังมีผ้าไหมลายสวยงามลายอัตลักษณ์ในชุมชนให้เราได้ช็อปอีกด้วย ฐานการเรียนรู้ธนาคารต้นไม้ โดยคุณลุงปราชญ์ชุมชนได้สอนเราเตรียมดินปลูกและได้ปลูกต้นไม้อีกด้วยค่ะ การเรียนรู้การทำข้าวแตนหน้ากระฉีกกุ้งจ่อม แหมแค่ชื่อก็แปลกและ เราได้มาทำมาชิม แปลกแหวกแนวมีที่นี่ที่เดียว แถมอร่อยอีกด้วย ฐานการเรียนรู้คนเอาถ่าน โดยมีปราชญ์ชุมชนได้สอนเราทำถ่านอย่างง่าย อยากดังมาทางนี้ค่ะ ฐานสมุนไพรภูเขาไฟ ติ๋ว ต้มตุง เป็นฐานการเรียนรู้ในการทำน้ำสมุนไพร แถมยังได้ชิมฝีมือตัวเองอีกด้วย ฐานพวงมโหตรสายใยชุมชน หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าพวงมาลัย เป็นการเอากระดาษแก้วมาสานให้เป็นพวงมาลัยโดยคุณตาซึ่งเป็นปราชญ์ชุมชน ได้สอนวิธีทำของเรามีความสุขและสนุกจริงๆเลย ฐานพรหมลิขิต โดยพี่คนสวยในชุมชนได้สอนเราทอพรมอเนกประสงค์ และยังได้เอากลับบ้านอีกด้วย
ได้แล้วของฝากจาก ปราสาทเมืองต่ำของเรา อ่ะ ถือ
โหและในวันนี้เราสุดคุ้มจริงๆเลย ได้มาดูสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงาม และได้มาเรียนรู้วิถีชุมชน อยากจะชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ได้มาเที่ยวเยี่ยมชมที่นี่เหมือนพวกเรานะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ